สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่ลุงป้าน้าอาสุขุสุขคนครับ มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมาอีกแล้วครับ โอ้ย มุดมุดมุดครับพี่น้อง <laughs> มุดหลาย มุดอยู่ในกระเป๋า มันไต่ออก มุดคันครับ ขึ้นกระเป๋า มื้อนี้บ่าวไก่พาเลาะก็พาพี่น้องเลาะเข้าไปเบิ่งเห็ดผึ้งทามครับ ไปเบิ่งนำบ่าวไก่ว่าจะมีเห็ดผึ้งทามบ่พี่น้องผม มื้อนี้ไปถ่าติดตามรับชมเบิ่งครับผม โอ้ กกงอนไก่ก็จะเป็นงามพุ้นล่ะ กำลังขึ้นดอกครับ กำลังขึ้นดอกเลยพุ้นล่ะ ดอกงามๆเลยครับพุ้นล่ะ สวยงามเลยครับผม ไปครับ ไปเบิ่งเห็ดผึ้งทามกัน มาแต่เช้าอยู่ครับมื้อนี้ ตะเว็นก็บ่ได้ขึ้นครับพี่น้อง ยังพูๆอยู่ ไปครับ เห็นเห็ดดอกแรกครับผม นี่น้อย นี่ครับ มาแต่เช้าหลายก็บ่เห็นเห็ดครับพี่น้อง เข้ามาในดงในมืดมิดจีดีเลย ก็จะเห็นดอกเดียวครับ ดอกเดียวยังตุ่มๆอยู่ครับ มาแต่เดิกหลายแนมบ่เห็นเห็ดครับพี่น้องผม มันมืด มืดตื้อๆเลย นี่อีกหนึ่งดอกครับ เห็ดผึ้งทามน้อยครับพี่น้อง เกือบแนมบ่เห็นดอกน้อยแล้วก็ได้ มีอีกหนึ่งดอกครับ มืดๆเลยครับ หมุนเข้ามานี่ โอ้ย หมุนเข้ามานี่ฮกๆครับ มืดๆบ่เห็นหุงเลยครับ ขายยากๆครับดอกนี้ เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนครับ นี่ครับ ดอกของหัน ดอกพอดีซ้อนพอดีคำเลยครับ มีอีกหนึ่งดอกครับ อยู่มืดๆอีกแล้วดอกนี้ อยู่ในทึมครับ เพิ่นอยู่ในทึมในท่ามหกๆครับพี่น้อง นี่ กำลังตุ่มงามๆเลยครับ หมุนเข้ามามืดครับ อากาศ เอ้ย อากาศว่าแสงว่าในพ่อมาจะเช้าไรก็ได้ เดี๋ยวก็สิค่อยแจ้งไปนำอยู่ดอกครับ ไปติดตามกับบ่าวไก่ครับผม เจออีกแล้วครับ นี่ครับ นี่ ดอกนี้ครับ งามๆอีกแล้วครับ ดูล่ะ ดูล่ะ กำลังตุ่ม อุ้ย เพียงเดียวนะครับ สองดอก สามดอกครับ บาดนี้ ปาด สองดอก สามดอกเลยครับ นั่น นั่น นี่ดอกหนึ่งครับ อีกสองดอกตั้งโจโก้อยู่พุ้นพี่น้อง ไปครับ ไปเอาดอกนี้ก่อน นี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งครับ นั่นอีกดอกหนึ่ง แสงกำลังจะพอครับ แดดกำลังจะออก นั่นครับ นี่ โจโกอยู่พี้ ตั้งจุกุเลย นั่น หม่องนี้ได้สามดอก สี่ดอกครับ ไปหาส่องเบิ่งกับบ่าวไก่อีกครับผม บ่เทื่อพอได้แกงกินเช้าครับ อุ้ย ดอกงามๆ อีกแล้วครับ ดอกงามๆ อีกแล้ว ดอกงามๆ สวยๆ อีกแล้วหนึ่งดอก อุ้ย พี้ดอกหนึ่งครับ พี้ดอกหนึ่ง พี้ครับ พี้ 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 หมอบเอ็ดเลดอยู่นี่ครับ ดอกนี้ล้มอยู่นี่ครับ นี่ ขาใหญ่หลายล้มเพียงยิงเลยครับพี่น้องผม ขาใหญ่หลาย พี้ดอกหนึ่งครับ พี้ครับดอกหนึ่ง อยู่นำบ่าวไก่พี้ครับ นี่กำลังหมุนเข้ามาเอาพี่น้อง ดอกน้อยๆ นี่ครับ นี่ นี่ครับนี่ คันเฮาบ่เอา มันก็สิบ่ใหญ่ได้แนวนี้ คันเห็นแล้วก็ได้ นี่ครับ ได้สองดอกละ อุ้ย นี่ข้างหลังบ่าวไก่อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ ดำๆ อยู่นี่ นี่ครับ นี่ดำๆ อยู่นี่ นี่ครับ อีกหนึ่งดอก มีอีกสามดอกครับ เกิดคู่กันนะครับ แสงบ่พอครับ หมุนเข้ามาในดง สามดอกแล้วครับ ตั้งอยู่ร่วมกัน สามดอกสวยๆ ครับ ร่วมกันเลย พี่น้องครับ <laughs> แนมมาไกลๆ ว่าแม่นเห็ดผึ้งทามขลาดมาใส่พี่น้อง <laughs> พี่น้องเห็นคือผมบ่ บ่าวไก่ก็ว่าแม่นเห็ดผึ้งทามขลาดมาใส่อย่างแฮง บ่ได้แท้มันดากกระโป โอ้ย หากินเลย <laughs> บ่ได้แท้เป็นของเล่นเด็กน้อย <laughs> ว่าแม่นเห็ดผึ้งทามตั้งจุโกย เอาตั๋วหมู่ไปอีกก่อน แม่นหาหมู่สิหลงเสียคือบ่าวไก่ เวลามันเห็ดผึ้งทามครับ ตั้งจุกุอยู่ ไปครับ บ่าวไก่ห่อใส่พกเสื้อมาครับ พู้นน่ะ <laughs> ครับ เอาใส่กระต่าเลย เอาใส่กระต่าเลย บ่าวไก่บ่ทันได้ตัดตีนมันครับ ตัดขาเพิ่น บางท่านเพิ่นก็ว่าเห็ดผึ้งทามคันตัดขาแล้วเพิ่นจะเหี่ยวนะครับ ก็เลยบ่ ปกติบ่าวไก่ก็ตัดอยู่ดอกครับพี่น้อง แต่ว่าก็อยากตัดนั่นล่ะ บางท่านเพิ่นก็ว่าคันตัดขาแล้วมันก็จะเหี่ยวเพิ่นว่า ไปฮอดนั่นจั่งตัดเพิ่นว่า จักสิเอาคำใดเนาะพี่น้องเนาะ หลายแนว ก็ค่อยเห็นไปแล้วครับ บาดนี้ เห็นหุงแล้วครับ นี่ดอกนึงน้อยๆ ครับ ดอกนี้น้อยครับ อีกนี่ ดอกนี้งามครับนี่ ดอกนี้งามเลย ตุปุเลยครับดอกนี้ เบิ่งขาครับพี่น้อง เอ้า พุ้นล่ะ โอ้ย เงาเพิ่น นี่ครับ งามๆ ครับดอกนี้ นะ นี่ครับผมอีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับ อยู่ในในนี่ เกิดดีเสียงตาคนอยู่ในในนี่ครับ ดอกงามๆ เลยครับดอกนี้ พุ้นล่ะ อุ้ย ขา ขาจังได๋มาสวยงามแท้ พุ้นล่ะ ขาวๆ เลยครับ สวยงามครับดอกนี้ ไปครับ เลาะเบิ่งครับ บ่าวไก่อีก เจอนี่อีกหนึ่งครับ โอ้ เหมือนนี้จะดอกตุ่มๆ อยู่ครับ นี่ครับ โอ้ย จุกุเลย เจอนี่อีกหนึ่งดอกครับ บ่าวไก่หมอบคลานมานี่มาพ้ออยู่นี่อีกหนึ่งดอกครับ เออ ยุงกันหลายๆ แจ้งแล้วครับบัดนี้ ดอกนี้ก็สิบานแน่ ปาดติโตพี่น้องผม ตุ่มงามๆ เลยครับ ตุ่มงามๆ เลย พุ้นล่ะ อุ้ย นี่ ตุ่มงามๆ เลยครับ นี่อยู่ใกล้ๆ กันอีกสองดอกครับผมพี่น้อง รับชมกันครับ นี่ครับผม สองดอกอยู่ใกล้ๆ กันครับ โอ้ย เห็ดดอกสวยๆ เห็ดตุ่มๆ เลยครับมื้อนี้ โอ้ย ดอกพอดีช้อน พอดี อยู่ในในพุ้นครับดอกหนึ่ง เดี๋ยวบ่าวไก่สิหมุนก่อนครับ สองดอกครับ สองดอก นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่ง หมุนไปว่าหันได้สองดอกครับ ใส่กระต่าเลย จึ๊บ ไปครับ บุกกันต่อ อีกหนึ่งดอกครับ นี่ครับนี่ เห็ดผึ้งทามสวยๆ อีกหนึ่งดอกครับ จุดนั่น นี่อีกครับ ตั้งเทะเลอยู่นี่ครับ นี่ คันบ่ปาดขาบ่าวไก่ก็บ่ถนัดครับพี่น้อง จำเป็นก็ต้องปาด นี่ครับ เข้าไปหั่นได้สองดอกครับ เอาใส่กระต่าเลย นี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่ดอกน้อยๆ บานหน่อยครับตัวนี้ มื้ออื่นเช้าก็สิบานใหญ่เติบกว่านี้อยู่ มีอีกหนึ่งดอกครับ อยู่ใกล้กันเลยครับ เห็ดผึ้งทาม ดอกพอดีซ้อนครับ พอดีคำเลย อู้ ดอกนี่เทอเลยเลย สวยงามอยู่ครับ ดอกนี่แข็งๆ เลยครับ โอ้โห สามดอกเลยครับ สามดอกเลย นี่ครับ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่งครับ สามดอกสวยๆ อยู่หม่องนี้ครับ อีกดอกหนึ่งครับ นี่สามครับ ตรงนี้ ดอกพอ นี่อีกครับ ดำๆ ตุปุอยู่นี่ เป็นสี่ดอกครับตรงนี้ อยู่ใกล้ๆ กันครับ จุกุอีกแล้ว โอ้ย มีแต่ดอกตุ่มๆ งามๆ ครับ มื้อนี้ เห็ดผึ้งทามดอกพอดีคำเลยครับ เห็ดผึ้งทามครับนี่ อยู่นี่ดอกหนึ่งครับ สองดอกครับ ว่ามันดอกเดียว ปาด พี่น้อง นี่ อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ย สวยงามครับ สวยงาม ครับ สวยๆ เลย นี่อีกหนึ่งดอกครับ บานๆ อีกหนึ่งดอกครับผม บานใหญ่เลยครับดอกนี่ ป๊าดติโถ ขาครับ บ่าวไก่ได้เมียบเอาพี่น้องผม สวยงามครับ เอานี่อีกดอกหนึ่งอยู่ใกล้กันนี่ครับ ดอกน้อยนี่ ใส่ละ อีกหนึ่งดอกครับ โอ้ย แดดส่องพอดีเลยครับดอกนี่ แดดส่องถึงเพิ่น บานเพ้อเวอร์เลย แดดส่องใส่พอดี โอ้ ตุ๊ปุ๊เลยครับ อ้วนตุ๊บเลย แก้มเพิ่นพุ้นล่ะ โอ้ย อ้วนเลยครับ ว่าแม่นขนมปังครับ <laughs> ปานขนมปังพี่น้องผม อ้วนตุ๊บ ครับ มาสรุปรายได้กับบ่าวไก่ครับผม บ่าวไก่ก็มาแต่เช้าพุ้นครับ มาแต่เช้าก็บ่ค่อยเห็นหุงปานใดครับ พอสวยมาจักหน่อยแดดส่องมากะไคแน่ครับ พอได้เก็บ พุ้นล่ะพี่น้องผม เห็ดผึ้งทาม เอ้ย สวยๆ อีกแล้วครับบ่าวไก่ เอา ตัวนี้ว่าได้ตัดขา <laughs> ตัวนี้ว่าได้ตัดขาครับ บ่ทันได้ตัดขาเพิ่น บ่าวไก่กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่เอื้อยอ้ายชายหญิง สู่คู่สู่คนเด้อครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นะครับ แต่ละดอกครับพี่น้องผมพุ้นล่ะ จุกุเลย มีแต่ดอกงามๆ ครับ สวยๆ อยู่เด้ครับมื้อนี้ เห็ดก็มีแต่ดอกน้อยๆ พอดีคำ ตะเปาะตะแปะครับ ดอกน้อยๆ อยู่ข้างล่างครับนี่ ส่วนมากจะเป็นดอกแนวนี้หลายครับ ดอกแบบนี้หลาย ครับผม บ่าวไก่กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่ลุงป้าน้าอาเอื้อยอ้ายชายหญิงสู่คู่สู่คนครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดอนบกมาพาเลาะนะครับ ที่เข้ามาซอยกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวไก่ กดซับสไครบ์เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้บ่าวไก่ได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปให้พี่น้องผมได้รับชมนะครับ บ่าวไก่ก็พาพี่น้องไปทั่วทีปทั่วแดนคือว่าล่ะพี่น้องผม พาเลาะไปทั่วทีปครับ หาปลาแหน่ หาต่อนกแหน่ หาเห็ดแหน่ หาหน่อไม้แหน่ ไปเรื่อยๆ ครับผม มีแนวใดหา มีแนวใดพาเฮ็ดพาไป บ่าวไก่ก็สิได้ลงคลิปให้พี่น้องผมได้รับชมไปนำกันครับ วิถีอีสานบ้านเฮาหาอยากหากินนะครับ พื้นบ้านเฮาคันบ่หาก็บ่ได้กิน แต่ปานนั้นหาก็ยังสิบ่ได้กินอยู่เด้อครับพี่น้องผม ล้มแข้งหาล้มขาสอดครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำๆรวยๆ สุผู้สุคน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับพี่น้องผม สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนครับ สำหรับคลิปนี้ฝากบ่าวไก่ผู้แหล่ๆดำๆไว้นำเด้อครับพี่น้องผม อย่าทันฟ้าวถิ่มฟ้าวปาบ่าวไก่เด้อครับ ฝากคลิปต่อๆไปของบ่าวไก่นำครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ